ปลูกยังไงให้มีดอก มะนาวหรือ lime อันนี้ไม่ใช่เลมอนนะครับ ปลูกยังไงให้มีดอก มะนาวหรือ lime อันนี้ไม่ใช่เลมอนนะครับ อันนี้คือมะนาว มะนาว LIME ลาก โอเค ปลูกไงให้มีดอก การปลูกมะนาวให้มีดอกเนี้ย ต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีส่วนสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือตัวคาร์บอนกับไนโตรเจน ถ้าคุมคาร์บอนกับไนโตรเจนได้มะนาวก็จะออกดอก จริงๆไอ้คาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมในการที่ มะนาวเขาจะ ใช้สำหรับ การออกดอกเพื่อจะให้ไม่สูญพันธุ์ ในช่วงที่มีฝนเยอะหรืออะไรเยอะเนี่ย ตัวฝนที่ลงมามันก็จะมีไนโตรเจนมาก เพราะนั้นในช่วงนั้นน่ะ มันจะทำให้มะนาวแตกกิ่งแตกใบเยอะ แต่ถ้าต้องการออกดอก เราก็จะต้องคุมให้คาร์บอนสูงกว่าไนโตรเจน การคุมให้คาร์บอนสูงกว่าไนโตรเจนวิธีการง่ายๆเลยคือ ลดน้ำให้น้อยลง พอดินมันแห้งเนี่ยมันก็จะดูดซึมคาร์บอนได้มากกว่าไนโตรเจนนะครับ หรือถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ๆกับ หน้าบ้านพวกติดถนนใหญ่พวกอะไรอย่างเงี้ยมะนาวก็จะออกดอกง่ายเพราะนั้นมันจะได้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเต็มๆเลย เพราะนั้นที่สำคัญก็คือทำให้คาร์บอนกับไนโตรเจนอยู่ให้ได้ก่อน พอคุมได้แล้วเนี่ย พอมันเริ่มออกดอกแล้วก็แสดงว่าเราคุมตัวคาร์บอนได้ เพราะนั้นบางคนที่ปลูกที่บ้านแล้วมะนาวไม่ออกดอกเนี่ย ให้ สันนิษฐานไว้อย่างนึงได้เลยว่า ตัวไนโตรเจนมีเยอะเกินไปอาจจะเป็นด้วยว่าลดน้ำมากเกิน จากภาชนะที่ปลูกเนี่ยผมใช้วิธีการปลูกในเข่งเลยนะเพราะมันจะได้ลดอัตราเรื่องของ การที่จะมีน้ำขังไว้ มันก็จะบังคับตัวนั้นไอ้ตัวคาร์บอนให้สูงขึ้นมาได้ ทีนี้เนี่ย ตัวมะนาวเนี่ย มันก็มีผมมีการใส่ปุ๋ยบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันจะขาดพวกอาหารเสริมบางตัวถ้ามะนาวขาดอาหารเสริมเนี่ยมันอาจจะมีรอยด่างสีอะไรแปลกๆไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนั่นแสดงว่าคุณขาดเรื่องของธาตุอาหารละ เพราะนั้นวิธีการปลูกมะนาวเนี่ยคุมคาร์บอนกับไนโตรเจนให้อยู่ก็จะสามารถ ที่จะให้เขาออกดอกได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ออกดอกก็ให้พึงไว้เลยว่ามันเป็นเพราะไนโตรเจนสูงเกินไป ก็น่าจะมาจากความชื้นในดินเพราะว่าความชื้นในดินอยากทำให้มะนาวมันดูดไนโตรเจนได้เยอะอันนี้ก็ย้ำกันอย่างนี้เลย แล้วก็มะนาวเนี่ยเป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่สามารถจะไปชำหรือเอาไปอะไรได้ง่าย ถ้าสังเกตจาก มะนาวแล้วเนี่ยครับ ตรงตามันจะมีตาอยู่เห็นไหมตากิ่งมันจะมีอยู่แล้วก็ ตรงปากตรงใบเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเยื่อเจริญสูง คุณไม่จำเป็นจะต้องมาชำกิ่งมะนาวแบบ เอาอะไรห่อนั่นแหละไม่จำเป็นคุณเอามะนาวเนี่ยตัดกิ่งไปตรงตากิ่งเอากิ่งที่มันแข็งแรงใหญ่หน่อย ประมาณนึงประมาณนี้ก็ถือว่าชำได้ละ เอาไป เพาะเลี้ยงในที่ที่ปิดให้ความชื้นมันอยู่ คือไม่ให้มันได้รับอากาศภายนอกอะถ้ามะนาวมันสามารถโตได้ มันก็จะงอกรากของมันเอง เราก็กลิดใบมันหน่อยให้มัน พอที่จะเหมือนกับว่าคายน้ำได้เล็กน้อย ก็จะสามารถออกรากได้เลย แล้วก็เสียบในดินที่มัน เรียกว่าดินจืดมากๆอะหรืออาจจะใช้เป็นผมใช้เป็นนั่นเลยนะ ผมใช้เป็นไอ้แกบดำเลย มะนาวที่เนี่ยจริงๆเดิมก็มีไม่กี่ต้น แต่นี่ใช้วิธีการเอาไปชำจากกิ่งนี่แหละฮะ เพราะนั้นมันจะได้ลักษณะของต้นเดิม หรือเราใช้เป็นการชำกิ่งที่เป็นไคมาหรือกิ่งที่มันมีการผิดทางพันธุกรรมมาไปชำเพื่อจะเอาไปเพาะเลี้ยงก็ได้วิธีนี้ แต่มันจะได้กับพืชตระกูลที่ มีเนื้อเยื่อเจริญ ในส่วนของกิ่งของตา แต่สำหรับเคสของมะนาวเนี่ย เนื้อเยื่อเจริญไม่อยู่ที่กิ่งอย่างเดียวมันอยู่ที่ตัวใบด้วย ตัวปากใบ ใบก็สามารถชำได้จะชำนานหน่อยจะใช้มันเวลาเดือนครึ่ง3 เดือน แต่ถ้าชำกิ่งอาจจะสักประมาณเดือนกว่าก็ได้ละ แล้วก็ได้100%ด้วย ตั้งแต่ชำมายังไม่เคยมีกิ่งไหนตายเว้นแต่กิ่งมันเล็กเกินแค่นั้นเอง อันนี้เป็นพืชที่ต้องเรียกว่าเลี้ยงง่ายชำง่ายขยายง่ายที่สุดละ ไม่ว่าจะมะนาวพันธุ์ไหนก็ตาม